ไอ้
เนี่ยใบยะนางครับ
ยานาง
ใบยะนางเนี่ยถ้าอยากจะแกง อะไรหน่อไม้ใส่ใบยะนางไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปไกล เออเออ
ไม่ต้องไปไกล
อยู่ในบ้านหมด
ก็อยู่ในบ้านทุกอย่างอยู่ในบ้านหมดแล้วนี่อะไรครับเนี่ยบอนไซอะไรสีเนี่ย
อ่า อืมบอนดำ
ไม้ประดับใช่ไหมครับ
ไม้ประดับ
บอนดำครับไม้ประดับแต่มันออก
แบ่งปันแบ่ง
แต่มันออกสีม่วง
อ่า ใครอยากได้มาแบ่งปันได้
บ้านนี้เขาปลูกไว้เพื่อแบ่งปันเท่านั้นเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ ของพี่ชงครับ
อ่านี่
เนี่ยเนี่ย
สัตว์นานาชนิดก็อยู่ในนี้
ก็เนี่ย ก็เนี่ย แม่ผมไปโคกไม่จะเจอแบบนี้แหละครับนี่ไม้กลายเป็นหินเห็นไหมครับเนี่ย ไม้กลายเป็นหินนะครับ อยู่ในเมืองเนี่ยทั้งจังหวัดเลยแหละครับเป็นจังหวัดที่ มีฟอสซิลครับของไดโนเสาร์และ และไม้ครับฟอสซิลมาผมไปโคกเจอโอ้ผมก็ยังเอาไปไว้ในบ้านเลยครับนี่มันสวยดีเดี๋ยววันหลังต้องขึ้นไปเก็บที่โคกอีก เอามาเอามาวางเล่นไว้ในบ้านเนี่ยผมเอามาใส่ไว้ในบ้านดูเท่ดีนะ ที่โคกนี่เต็มไปหมดเลยครับมีแต่หินสวยๆแบบนี้แหละครับถ้าขยันไปไปเก็บแต่ว่ามันสวยดีนะ เนี่ย แม่ คงไม่ใช่อุกาบาตนะครับเนี่ยไม่ใช่อุกาบาตนะครับเนี่ยอันนี้ไม้กลายเป็นหินครับเนี่ยเนี่ย ไม้กลายเป็นหินนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเจอฟอสซิลของไดโนเสาร์ครับ ผมเจอเขี้ยวไดโนเสาร์นะครับแต่ว่าผมยังไม่ยังไม่ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลและดู ดูรับรองครับ คิดว่า มี ในเมืองนี้มีฟอสซิลไดโนเสาร์แต่ว่าเราไม่ทราบ ที่สืบค้นนะครับ ดูพี่เขา เนี่ยปั้นบัวปั้นควาย <laughs> เอออ่ะอันเนี้ยโคอันนี้กระบือนะครับกระบืออันนี้โคอันนี้กระบือ โคกระบือเป็นภาษาเขมรนะครับ <laughs> อ่ากระใบกระบือถ้าว่า
กับใบกระบือ
ถ้าว่าเป็น อ่าภาษาอินเดียก็จะต้องเป็น อ่า มหิงมหิงนะครับมหิงสานะครับ อ่ามหิงสา เนี่ย ไอ้ วัวควายเนี่ย ไทยเราสืบทอดมาจากยุคบ้านเชียงนะครับเมื่อ สามสี่ พันปีที่แล้วนะครับแล้วเราเราเอาควายป่านะครับมาทำเป็นควายบ้านมามาปรับปรุงบำรุงบำรุงพันธุ์เป็นควายบ้านครับ อ่าผมลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปนะครับแต่นี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นยีราฟนะครับเนี่ยผมพูดถึงอ่าวัวควายเนี่ย ไทยเราสืบทอดมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับแล้วเราสืบทอดมาเนี่ย เราไม่ได้สูญพันธุ์นะครับก็ก็ก็คนไทยก็คือคนยุคบ้านเชียงครับเขมรลาวมอญนี่แหละครับยุคบ้านเชียงแน่นอนครับ อ่าเพราะว่าที่อินเดียเขาไม่เคยใช้ควายไถนานะครับ พอเราไปตั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วก็เอาวัวควายลงไปด้วยในภาคกลางนะครับอ่าเอาปศุสัตว์
อ่ะนี่ เอาไม้กลายเป็นหิน
เนี่ย ให้ดูตัวอย่างไม้กลายเป็นหินเยอะแยะไปหมดครับอยู่โคกในพี่เขาสนใจเขาก็เอามา ประดับบ้านได้นะครับเพราะอยู่ในโซนนี้ อยู่ในโซนนี้ไปไหนก็เหยียบแต่ไอ้ <laughs> ไม้กลายเป็นหินนะครับนั่นนะ ส่วนไดโนเสาร์เนี่ยมันมีแน่นอนแหละครับแต่ว่าเรา เราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ที่จะไปสืบค้น อ่าได้ขนาดนั้นเพราะว่าต้องดูให้เป็นมันถึงจะรู้ว่ามีไดโนเสาร์หรือไม่มี มันมีอยู่แล้วแต่เราจะหาเจอแล้วเราเราเดินเหยียบเดินฟอสซิลไดโนเสาร์เราก็ไม่ทราบนะครับเราไม่ทราบว่ามันเป็นไดโนเสาร์เรานึกว่าเป็นหินนะครับแต่ถ้าเป็น นักโบราณคดีเขาจะ ดูปุ๊บเขารู้เลยว่าอันนี้คืออะไรอันนั้นคืออะไรนะครับนักธรณีนะครับนักธรณี
อันนี้อาจจะเป็นแมวน้ำมั้ง
ครับผม อ่ะรูปรูปทรงคล้ายแมวน้ำนะครับดูแล้วพี่เข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเป็นอ๋อเป็นหินนะครับเป็นหินที่ว่ากัดกร่อนแล้วก็เป็นรูปทรงธรรมชาติ คล้ายๆกับ อ่าลูกโคนะครับอ่า อ่าคล้ายๆกับโคพระอิศวรนะครับ <laughs> โคของพระอิศวรนะครับอ่าพระโคของพระอิศวรนะครับอ่า อันนี้อันนี้พี่เขาเก็บมาก็เห็นมันสวยนะครับสวยจริงๆนะครับเนี่ย อันนี้จะมองดูเป็น รูปนกก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ยมันกัดกร่อนจนเป็นรูปนกนะครับกัดกร่อนแล้วรูปทรงมัน มันจะกลายเป็นอ่าเป็นศิลปะนะครับ งานศิลปะโดยธรรมชาติกำหนดขึ้นมาโดยธรรมชาติ ทำให้หลายล้านปีแล้วครับกว่าจะออกรูปทรงนี้มา <laughs> แต่ที่สำคัญเนี่ยครับ แกง หน่อไม้ใส่ต้องใส่ยะนางนะครับประเทศไทยเนี่ยนะขาดยะนางไม่ได้นะครับ
มันเป็นยาด้วยนะเนี่ย
อ้าวเป็นยา
ยาไอไอไออะไรนะ
เป็นสมุนไพร
อาสมุนไพรไอ
ครับมาเยี่ยมบ้านพี่ชงก็ต้องหาอะไรคุยให้มันได้เรื่องได้ราวบ้างนะครับให้มีประโยชน์บ้างนะครับท่านผู้ชม
กินยาเยอะยาเนี่ย